คุณพ่อของไอซ์เรียกได้ว่าทางด้านของอีกหนึ่งนักแสดงนะคะที่ถูกจับตามองก็คงจะเป็นไอซ์ปรีชญาค่ะไม่ว่าจะเรื่องหน้าที่เปลี่ยนแต่เจ้าตัวเนี่ยก็ผ่านดราม่าบูลลี่มาเยอะมากมายซึ่งต้องบอกว่าการแสดงที่มีคุณภาพของเธอก็เป็นอีกหนึ่งคนนะคะที่ถูกยอมรับในเรื่องของการแสดงมากๆเลยแหละค่ะเจ้าตัวโลดแล่นในวงการมานานมีผลงานที่โดดเด่นจนมีแฟนคลับติดตามจำนวนมากซึ่งหากใครติดตามเธอจะทราบว่านับวันเธอก็ยิ่งดูดีค่ะล่าสุดเธอได้โพสต์ภาพคู่กับคุณพ่อผ่านอินสตาแกรมเนื่องในวันเกิดของคุณพ่อโดยระบุว่าสุขสันต์วันเกิดนะคะวันนี้วันดี 11/11 รักพ่อที่สุดในโลกใครจะไปรู้ล่ะคะเห็นคุณพ่อยังหน้าตาดีแบบนี้เนี่ยปัจจุบันอายุ78 ปีกันแล้วต้องบอกว่ายังคงหล่อเสมอต้นเสมอปลายอยู่เลยล่ะค่ะเป็นยังไงมาชมภาพกันค่ะ